ข้างบนละ
ข้างบนเลย ห้องนี้มันเปิดไปยังวะ
ยัง
ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โรงหนัง ตายหนึ่ง
เปิดไปแล้วนี่
ต้องหน่อยเดียว
ตาย
โอ้กู ไม่เห็นไอ้เหี้ยไฟฉายส่องหน้า
เฮ้ยขอหยิบปืนหน่อยครับ
ตายอีกตัวนึง ตายอีกตัวนึง
ที่เดียวกันนะถ้าที่เดียวกันก็หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ไม่มี
ก็เก็บปืนด้วยนะเดี๋ยว
ใครยิงมันตายตัวหนึ่งไหมไอ้แซมปะ
เก็บอยู่ไว้
ไอ้แต่ไม่รู้จะไม่อยู่ว่า
ว่าดิว ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว
อ๋อ ปืนแซมอยู่ไหนวะแซมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในก็ ปิดเลเซอร์ดิจะดัง บอทหรืออะไร ต่อขึ้นไปแล้วนี่
มุมนี้ไม่ค่อยชอบเลยชอบโดนยิงตาย
ห้องไหนก็ไม่รู้
28นั่นแหละว่า
นี่ก็
เรียบร้อย
สวย
ตาย
แล้วเองไม่ยิงมันนะดิว
<laughs>
ก็จะยิงนั่นไง
มันอยู่ในห้องนี่เหรอ
ห้องเป็นสี่หน้าประตู
คนไทยวิกเตอร์
ตัวนี้หายบอกเลย เลย
เกลือชิบหายเลย ปืนดี มันดีไหม ไปแล้วจ้า
ไปลงเรื่อยไม้เลยเดี๋ยว
เพลงนี้คือ
ไม่เอาไว้เปลี่ยน ไปทุบโลกกับเซฟไป
เชื่อเหมือนคนเลยเนี่ย
กลัวดินี่ไง
คนจริงด้วย
คนน่ะ
ตายตัวหนึ่ง
โอ้ เปล่า
ตายสอง
เราเนี่ย แซมปล่อยซานไปเล่นก่อน
ตายสองแล้ว
วิ่งไป
ดูอยู่
เดี๋ยวเล่นรอเดี๋ยวเล่นรอ
ไปแซมไป เดินสู้ เหลือตัวเดียวเนี่ยนะ
เอ้าหาย เหลือตัวเดียวเซตห้านะไม่ตายหายไปไหนวะวิ่งขึ้นเขาหรือเปล่า ตรงบอดยิงมันอะ จบไม่มีตัวไหนโดนระเบิดเลย
ยิงไปซ้ำมาแล้วก็ ไม่ซ้ำ โอ้ยยิงน็อกไปตัวนึง
กองไม้เปล่าวะ
เฮ้ย เชี่ย
กูหรือเปล่าเนี่ยกูหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วไอสัตว์
ไป
หน้ากู
โอ้ยโอ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ
อยู่ข้างกำแพงข้างกำแพงตรงหน้าที่ เชื่อ
อ๋อได้ยินเสียงแล้ว
เออ มันอยู่ตรงไหนวะ
อย่าเพิ่งไปนะ
ตายแล้ว เฮ้ยคนนั้นน่ะ
เอาได้ยิงดิ มึงจะรออะไรล่ะ สกานะยิงไปดิ
ขึ้นมาบ้านมันเลย
เฮ้ยเหี้ย บักไปโดนสักทีเหี้ยเฮ้ย
โดนอยู่ไอ้ต่อเอาขวาไปแล้วขึ้นเขา
ตายไหม
เออ
ไหนวะ
แถวเต็นท์น่ะเต็นท์น่ะเห็นวิ่งเลย
ต้องเต็นไม่มีอ่ะ แบบไม่เดินเลย
ตอนแรกนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
โน่นนี่อยู่นี่ สองตัวนี่ใครวะ ไม่ใช่มันละ
ต่อไหนวะ
ตายหนึ่ง
โอ้โหโดนหน้า
แล้วปืนที่อะไรวะทำไมไม่มีเสียงเลย
ปอ
บอดยิงกูบอดยิงกู โอ้บอดเยอะจังอะ อ๋อ โอเค ป่วยเถอะ ระยะมันไกลอยู่นะ ไหน รอให้มันออกมาก่อนจ้ะ ตายไปนะ นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ไอ้ต่อ บอส กูเห็นมันนอนยิงมึงแบบนิ่งๆเลยไอ้เหี้ย เป็นอะไรอะ โอ้โหเอส ได้ยินเสียงฟ้าฝนไหม แรงว่ะ หลบก่อน ข้างล่าง น็อกน็อกน็อก ตาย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  ตายแล้วตายแล้ว ต่อ อุ้ยอุ้ยข้างนอก เออ สวยงาม
เนี่ยอยู่ข้างกำแพงเนี่ย ข้างกำแพง เออ ที่ไหน ก็ยังเหลืออีกนะเนี่ยดูข้างบนน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ ไม่ใช่ตัวนี้หรอก นี่ไงสองกระบอก กระเด็นตกมาสักไกลเลย กระเป๋าเขียวอยู่ไม่ใช่เหรอ กูโดนตัวไหนยิงวะเนี่ย